นะครับ ยังครับ <laughs> รถของเราเบอร์15นะครับเบอร์15นี่นะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ สุดยอดสวยไหม นี่อยู่กลางทุ่งเลยพ่อหนุ่มน้อยอธิบายสิเป็นไงบ้างบรรยากาศโล่งไหม
ก็
กว้างไหม
เย็นเย็นครับ
เย็นดีนะครับไม่ร้อนเลยอากาศดีด้วย นี่ครับตามพ่อหนุ่มน้อยนี้ไปเลยครับ
เดินเข้าไป
แต่รถเรารู้สึกว่าเราจะไม่ทันรถแล้วนะครับ <laughs> โอเคไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย อ้าวถึงแล้วนี่เอง ที่นี่เรียกว่าอะไร ป่านะครับข้างในมีวัดไหม
มีครับ
มีครับชื่อวัดอะไรครับ
วัดผางาม
<laughs> วัดผางามแน่ใจนะ <laughs> ไม่แน่ใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูป้ายที่แท้จริงกันนะครับว่าวัดนี้ชื่ออะไร นะครับ นี่นะครับบรรดารถที่เข้ามาถึงที่นี่แล้ว นี่เขาเรียกรถอะไรครับ
รถอีแต๊ก
รถอีแต๊กนะครับ
แต่
น้ำตกเพียงดินนะครับ สวนหินผางาม โอเค เดี๋ยวเราจะลุยเข้าไปต่อนะครับ นี่นะครับถึงจนได้นะครับเบอร์รถเราเบอร์15โอเคเดี๋ยวเราไปตามต่อข้างในเลยนะครับ